สวัสดีจ้าพี่น้อง ลองกินบักเดื่อ กินมา กินเมี่ยงบักเดื่อนำกันเด้อจ้า
ผู้หนึ่งคือกินข้าวอยู่ว่าเดะ
แจ่วบอง แต่แซ่บแซ่บคุยคำบักใหญ่ บ่เห็นบ่
ปลาแดกตอนบักใหญ่เลยพี่ ลูกเดื่อ ภาษาไทยเอิ้นบักลูกเดื่อ ภาษาอีสานเอิ้นบักเดื่อ
มันจั่งใดละกล้องมันบ่เห็น คุยคำบักใหญ่ แซ่บ ต้มหน่อไม้พร้อม ต้มหน่อไม้ไล่เด้อ ไม้ไล่แซ่บๆ
อุ๊ย ตอนปลาแดก
คุยคำใหญ่ๆเนาะ
ปลาแดกมันคือบ่เค็มหรอ
โอ้ยน่าสุกเดี๋ยวเบิ่งหน้าหาว่า
นี่สิกินหยังอันนี้สิกินปลาแดกนี่บ่ กินบ่ได้ คนบ่สวย
แซ่บ
สิปลาร้าตอนใหญ่ๆ
แซ่บเนาะ
ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว
ได้กินแต่สมัยเป็นเด็กน้อย จนว่าเฒ่าปานนี้
<laughs> เราก็ได้กินอีก
เราก็ได้กินอีก ยังแซ่บคือเก่าอยู่จ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้า คุยตอนปลาแดก แซ่บเนาะ
อืม บ่ได้กินโดน
อืม คือจั่ง บักถั่วแระนี่กินมื้อจั่งอิ่ม
อืม
กินเมี่ยงถั่วแระ
ยามใดไปเอาต้นนั้นมากินหยัง
ข้อยบ่รู้จักต้นใดเดะ ข้อยบ่รู้จักบักเดื่ออันใดมันกินได้
มัน
เอ้าเฒ่าแล้วก็ได้
หาว่าไปดิ ข้อยก็สิกินเท่าที่อีหลี
<laughs> เอ้า บ่รู้จักเนาะมันหลายบักเดื่อ
ใบจั่งใด มันต่างกันตรงใด
บักเดือปองมันใบใหญ่
อืม
เดี๋ยวนี้มันใบน้อย
อยากอยู่บ่รู้จักต้นมันอันใดกินได้บ่กินได้
นี่หน้าบ้านนี่เก็บนะตัวหนึง
บ่แต่กี้เคยกินแต่อยู่ไร่พ่อใหญ่สาวนะ
อืม